เฮ้ย สวัสดีกันด้วยนะครับผมเฮ้ยอัปเดตมาพยายามเคลียร์สวนให้เหลือแค่อันใหญ่ กะว่าจะให้อันใหญ่ติด buff ไม่ติดเลย oh my god <laughs> ก็เลยจะต้องมาทำอันนี้แก้ดวงซวย โอเค ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเนาะกับการอัปเดตใหม่ของ Grow a Garden นั่นเองนะครับ ก็มี buff ใหม่ก็คือเจ้า UFO เดี๋ยวผมอัด footage ตอนนั้นมาให้ดูนะครับว่ามันวุ่นวายยังไง <laughs> บอกเลยว่าเกือบถ่ายไม่ทันเนาะ โอ้ย ตายสิ เฮ้ ลูกพี่เจนเดล เมื่อไหรจะเซกฮะ หรือว่ามาแล้ววะ นี่ไง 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 UFO เฮ้ย ทันไหมวะ การอัปเดตใหม่ในครั้งนี้นะครับ ก็ค่อนข้างจะเปลี่ยนไปเยอะมากเลยทีเดียวเนาะ ก็คือ ไอ้เจ้านี้เนี่ย ไอ้เจ้านี่ ไอ้เจ้านี่ เห็นหน้าตาเปลี่ยนไปใช่ไหม ตอนแรกไม่มีหนวดไอ้นี่มีหนวด <laughs> ก็คือคนเก่านะครับ ไปพักร้อน เผื่อใครไม่เชื่อครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู หุยโอเค หุยอ้าว เจนเดล สวัสดีครับผม อะไรเนี่ยสต็อก อะไรเนี่ย เอาสต็อกอ้าวเฮียลาออกเหรอ What the fuck อ๋อ ไอ้เฮียอ๋อ เวลาพักร้อน <laughs> เวลาพักร้อน โอเค <laughs> โอเค เออ เนาะ ไปพักร้อน เออ โดนเจนเดลไล่ให้ไปพักร้อน เห็นทำงานมาเยอะๆแล้วเนาะ <laughs> ขายของขายนู่นขายนี่เนาะ โอเค ในเรื่องของ seed ใหม่ต่างๆนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปตั้งแต่เจ้าอันนี้เลยเนาะ ก็จะเปลี่ยนไปตั้งแต่เจ้านี่เลยเนาะ ก็คือเจ้าคล้ายๆแบบเป็นดอกกุหลาบเหรอ ไม่ใช่ corrupt fruit ประมาณนี้ แล้วก็ green apple seed แล้วก็มีอีกเยอะแยะมากมายนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างเนาะ แต่ที่ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเจ้า sugar apple นั่นเองเนาะ พูดมากแล้ว <laughs> พูดมากเลยเนาะ เอาจริงๆ งั้นเดี๋ยวผมจะมาสอนทำนะครับว่าไอ้เจ้านี้เนี่ยมันเล่นยังไงเนาะ บอกก่อนนะครับว่านี่คือการทดลองเล่นครั้งแรก ไม่รู้ว่า <laughs> มันเป็นยังไงเนาะ แต่ผมจะเดาเท่าที่เดาได้นะครับเหมือนมันจะให้ random นะครับ ก็คือเมื่อมันเริ่มอีเวนต์นะครับ ให้เราใส่เจ้าพวกผลไม้ต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ เอามาใส่ในนี้เลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าอันนี้หรือไม่อันไหนก็ตามนะครับ แล้วมันก็จะให้ของเราเป็นสุ่มนะครับ เป็นการสุ่มของในทั้งหมดนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าของเก่าๆ หรือว่าทั้งของใหม่ทั้งของเก่าเนี่ยจะรวมปนเปกันอยู่นี่นะครับ จะมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ก็ที่แบบว่าคนหลายคนอาจจะแบบว่าอยากได้ที่สุดก็น่าจะเป็นเจ้า Moon Cat นั่นเองนะครับ และอันนี้เหมือนเป็น seed ใหม่หรือเปล่านะ อันนี้ Moon Mango หรือเปล่า ไม่แน่ใจเนาะ โอ้ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เป็นของใหม่ แล้วก็มีพวกแพ็คผลไม้แพ็คสุ่มนะครับ แล้วก็มีเยอะแยะมากมายเลย เป็นอันใหม่เนาะ ส่วนถ้าใครยังงงว่าไอ้เจ้านี่เนี่ย ไอ้เจ้าน้ำผึ้งหายไปไหนมันอยู่นู่นนะ <laughs> มันยังไม่ได้หายไปไหนนะครับ แล้วก็ไอ้เจ้าพวกนี้ก็มาวางเอาไว้แถวๆนี้นะครับ เนาะ เอามาวางไว้แถวๆนี้ ก็เอามาวางไว้ที่เดียวกับไอ้เจ้าพวกนี้เลยนะ เวลาเรามาปุ๊บเราจะได้จัดการทีเดียวเลย ไหนๆไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวผมพามาดูตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูเลยเนาะ ทุกอย่างก็แทบจะเหมือนเดิมเลยเนาะ แต่ที่แตกต่างไปก็คือไอ้เจ้า spear นะครับ หรือว่าไอ้เจ้าแท่งสายฟ้าก็คือไอ้เจ้าอันนี้นะครับ ไอ้เจ้านี่ก็คือจะไม่ได้อยู่ในร้านค้าแล้วนะครับอ๋อก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงเอาออกเนาะ แต่ที่เห็นเนี่ย ถ้าใครสังเกตนะครับ มันจะไปอยู่ตรงนู้นเนาะ มันจะไปอยู่ตรงอีเวนต์นะครับ มันจะไปอยู่ตรงอีเวนต์ แล้วก็มันจะแทนมาด้วยคือเจ้านี่นะครับ ผมเองก็ไม่แน่ใจนะว่ามันเอาไว้ทำอะไรอะแน่นอนว่าผมไม่มี Robux <laughs> โอเค ไหนดูหน่อยซิว่าอีเวนต์นั้นเหลืออีกกี่นาที เมื่อกี้เหลือ 4 นาทีนะฮะ อ๋อโอเค เมื่อกี้ผมกดออกแล้วก็เข้าเซิร์ฟใหม่ <laughs> ผมกดออกแล้วก็เข้าเซิร์ฟใหม่เนาะมันเลยเป็นอย่างนี้ โอเค งั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ ไอ้เจ้านี่เนี่ย ก็คือต้น banana แบบเป็น banana จริงๆอ่ะ มันไม่ใช่ banana bud ที่ทุกคนแบบเอามาให้ผมตอนนั้น จำได้ไหมยังจำได้ไหมไอตอนที่แบบอีเวนต์ Moonlit มา ไอตอนที่อีเวนต์ Budlit มา ทุกคนเอามาให้ผมอะต้นอะไรวะ <laughs> ต้นอะไรอะรวมๆแล้วอัปเดตในครั้งนี้เนาะ ก็เหมือนจะเปลี่ยนไปอะไรเยอะแยะมากมายเลยอ้อแล้วก็อีกอย่างนะครับ นี่เห็นนี่ไหม <laughs> ใช่ครับผมก็คือเป็นไข่ใหม่นั่นเองก็คือจะเป็นไข่ในส่วนของเจ้าพวกนกแก้ว ก็คือหมวดหมู่นกนั่นเองในการทำ spoil อัปเดตในครั้งที่แล้วนะครับ สามารถไปดูกันได้นะครับ แต่นั่นคือการคาดเดาเนาะแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่ามีอันไหนอะไรยังไงขึ้นมาบ้าง แต่ดูเหมือนไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเหมือนกันนะครับนี่ไงของค้าเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนเป็นไอ้เจ้าอะไรวะเนี่ย checker อะไรคือ checker วะ the fuck อะไรคือเนี่ยไม่เข้าใจ โอเค ดูเลยแล้วก็น่าจะเป็นอันใหม่นั่นแหละครับผม โอ้ นี่คืออะไรอ่ะ common แล้วก็ใช้นี้ อันนี้มาทำอะไรได้อ่ะไปถึงนะอ๋ออันนี้ไง ใช่ปะนี่ไงไอที่แบบว่าเปลี่ยน เออเนี่ยเปลี่ยนให้กลายเป็นโอ้อันนี้ไง โอเคนำต้นไม้กลับมาใช้ใหม่ให้กลายเป็นเมล็ดนี่ไง อันนี้ไงอ่าฮะ โอเค ทีนี้น่าจะได้เวลาในการฟาร์มอย่างโหด <laughs> แต่ก็แน่นอนครับ เหมือนอัปเดตในครั้งนี้นั้นเขาทำให้เจ้าไข่ common เนี่ยมันมีค่านะ <laughs> ในที่สุดเขาก็เห็นความสำคัญของเจ้าไข่ common สุดน่ารักสักที <laughs> ใช้อย่างละหนึ่งนะครับ ขออนุญาต common อันหนึ่งแล้วก็ไอ้เจ้าเก็บเกี่ยวผลไม้ทั้งต้นอันหนึ่งโอเค แล้วก็ต่อไปน่าจะเป็น โอ้ นี่ไง โอเค โอ้ แล้วก็รอ 40 นาทีนะครับในการ craft โอเค ในที่สุดเราก็จะได้ <laughs> ไม่ต้องเคลียร์สวนด้วยการทำลายต้นไม้ทิ้ง ในที่สุดมูล ในที่สุดไอ้เจ้า ต้นพวกนี้ก็จะกลายเป็นมันเมล็ด ที่สุดแสนจะน่ารักของผม ผมจะได้ไม่ต้องทุบทิ้ง ในที่สุดสวนของผมมันก็จะเคลียร์อย่างแท้จริงสักที แต่ว่าไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ย ยังโละออกไม่ได้ มันทำราคาได้อยู่ <laughs> เนาะโอเค ในที่สุดเนาะอ่ะสรุปอัปเดตครั้งนี้ในคร่าวๆนะครับ ก็เป็นการเปลี่ยนสวนนู่นนี่นั่น เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่าง เริ่มต้นใหม่อย่างแท้จริงนะครับ ถึงบางอันจะยังมีอยู่บ้างเนาะแต่รวมๆแล้วก็ยังนับเป็นอันใหม่นะครับ แต่ดูเหมือนไอ้เจ้านี้ไอ้เจ้าอันนี้เนี่ย จะทำเป็นแบบว่าเป็นรวมหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาเล่นอีกทีหนึ่งละกัน เพราะว่ามันรอตั้ง1ชั่วโมงเลยเนาะโอเค งั้นก็บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ เอาละบ๊ายบาย เจอกันครับหนุ่มน้อยทั้งหลาย